สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! หนังได้เปิดเรื่องมาที่ครอบครัวหนึ่งนะครับ สามีทำงานเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่ง มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด ส่วนภรรยาสาวแสนสวยของเอ็ดเวิร์ด เธอก็เป็นแม่บ้านนะครับ เธอชื่อว่าคอนนี่ และทั้งสองคนก็มีลูกชายตัวเล็กอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าชาลี วันนี้คอนนี่ได้ออกไปหาซื้อของที่ในตัวเมือง เพื่อจะมาจัดเตรียมงานวันเกิดให้กับลูกชายของเธอ แต่ทว่าวันนี้ในเมืองลมมันพัดแรงมาก พัดจนข้าวของปลิวไปตามท้องถนนเต็มไปหมด ตอนนั้นก็มีหนุ่มคนหนึ่งกำลังยกหนังสือเดินมานะครับ แล้วคอนนี่ก็ถูกลมพัดเซจนไปชนกับชายหนุ่มคนนั้น ทั้งสองคนล้มลงไปกับพื้น หลังจากเก็บข้าวของแล้วชายหนุ่มก็ได้เรียกแท็กซี่ให้คอนนี่ แต่ไม่มีรถคันไหนจอดรับเธอเลย แล้วเขาก็เห็นว่าคอนนี่มีแผลเลือดไหลที่หัวเข่านะครับ เขาจึงบอกให้เธอขึ้นไปล้างแผลก่อนก็ได้ ห้องพักของเขาอยู่ด้านบนนั่นเอง พอมาถึงห้องชายหนุ่มก็บอกว่าห้องน้ำอยู่ด้านหลัง ให้เข้าไปล้างแผลได้เลย มีตู้ยาอยู่ในนั้นด้วย พอออกจากห้องน้ำมา คอนนี่เห็นว่าในห้องมีหนังสือเยอะแยะเต็มไปหมด เลยถามไปว่าคุณเป็นนักเขียนเหรอ เขาก็ตอบว่าไม่ใช่ เขาซื้อขายหนังสือ ซื้อมาขายไป แล้วคอนนี่ก็ขอตัวใช้โทรศัพท์หน่อย เพราะจะโทรกลับไปบอกลูกชายเธอว่าจะกลับบ้านช้าหน่อย ชายหนุ่มคนนั้นก็นั่งมองคอนนี่ แล้วเขาก็เอาน้ำแข็งมาประคบที่หัวเข่าของเธอ ทั้งสองคนก็ได้สัมผัสมือกัน พอคอนนี่วางสายไป ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้แนะนำตัวเองว่าเขาชื่อพอลมาเทล แล้วเธอก็ได้แนะนำตัวเองว่าเธอชื่อคอนนี่ และขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะว่าวันนี้ช้ามากไปแล้ว ก่อนจะกลับพอลก็เลยได้บอกว่าให้เธอลองหยิบหนังสือไปเล่มหนึ่งสิ เพื่อเป็นที่ระลึก คอนนี่ก็ได้หยิบหนังสือกลับมาบ้านเล่มหนึ่งนะครับ พอมาถึงบ้าน คอนนี่ก็ได้เล่าเรื่องราวที่เธอหกล้มให้กับเอ็ดเวิร์ดและชาลีฟัง เธอเล่าว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งช่วยเอาพลาสเตอร์มาให้เธอ และช่วยเรียกแท็กซี่ให้เธอกลับบ้าน เอ็ดเวิร์ดก็เลยบอกไปว่า รู้จักชื่อเขาไหม ให้ส่งไวน์ไปขอบคุณเขาหน่อยก็ดีนะ เช้าวันต่อมาคอนนี่ก็ได้หยิบหนังสือเล่มที่ได้จากพอลมาเปิดดู ก็ปรากฏว่ามันมีนามบัตรของพอลหล่นมาจากหนังสือนะครับ เธอก็เลยเก็บมันเอาไว้ และวันนี้คอนนี่ก็ได้เข้าไปทำธุระในเมืองอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่อยู่ที่สถานีรถไฟ เธอได้โทรไปหาพอลตามเบอร์ในนามบัตรนั้น กะว่าจะโทรไปขอบคุณและจะขอที่อยู่เพื่อจะส่งไวน์ไปให้ แต่พอบอกว่าให้มาหาเขาที่ห้องสิ มานั่งคุยกัน กินกาแฟกัน พอวางหูไป เธอก็พูดกับตัวเองว่า โอ้ นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เมื่อมาถึงที่ห้องของพอล พอลก็ได้ถอดเสื้อโค้ทให้คอนนี่นะครับ เขาได้เอามือไปสัมผัสซอกคอของเธอ คอนนี่ก็รู้สึกเคลิ้มไปชั่วขณะ แล้วเธอก็บอกว่าเธออยู่นานไม่ได้นะ ต้องรีบกลับบ้าน พอลเลยไปเอากาแฟมาให้ ขณะที่กินกาแฟกันอยู่ มันก็มีหนังสือภาษาเบลสำหรับคนตาบอด วางอยู่บนโต๊ะ พอลเลยบอกให้คอนนี่ลองหลับตา แล้วไปจับมือของเธอ เพื่อไปสัมผัสกับอักษรเบลในหนังสือนั้น แล้วพอก็อ่านให้เธอฟัง พอลืมตาขึ้นมา คอนนี่ก็กลัวว่ามันจะมีอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้ เธอจึงขอตัวกลับบ้านก่อน ที่บ้านคืนนั้น ขณะที่คอนนี่กำลังล้างจานหลังอาหารเย็นอยู่นะครับ เธอก็ได้แต่ใจลอยคิดถึงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับพอล จนเอ็ดเวิร์ดก็สังเกตเห็นว่าเธอน่าจะมีอะไรในใจแน่ๆ วันต่อมาเธอได้ไปหาพอลอีกครั้งนะครับ เธอบอกว่าเธอผ่านมาทางนี้ก็เลยซื้อขนมมาฝากพอล ในห้องของพอลตอนนี้ก็มีเพลงกำลังเปิดอยู่เป็นเพลงบลูช้าๆนะครับ พอลจึงชวนคอนนี่ให้มาเต้นรำด้วยกัน ระหว่างที่เต้นรำกันอยู่ ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันกำลังจะซึ้งๆอยู่แล้ว แผ่นซีดีที่ใช้เล่นเพลงดันมาติด มันเลยทำให้พอลต้องเดินไปปิดเพลง คอนนี่ก็เลยได้พูดออกไปว่า ฉันว่านี่มันผิดนะ พอลเลยบอกไปว่าไม่มีอะไรผิดหรอก มีแต่สิ่งที่คุณจะทำกับสิ่งที่คุณไม่ทำ คอนนี่เลยบอกไปว่าฉันทำไม่ได้ พร้อมกับเดินออกไป แต่เธอดันลืมเสื้อโค้ทเอาไว้ จึงได้เดินกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ พอจึงได้เข้าไปโอบกอดเธอแล้วอุ้มเธอไปที่เตียงของเขา แล้วทั้งสองคนก็ได้มีอะไรกัน ใบหน้าของคอนนี่นั้น เธอรู้ว่ากำลังทำผิดต่อครอบครัวกับสามีและลูกของเธอ แต่อีกด้านหนึ่งเหมือนเธอกำลังตกหลุมรักชายคนนี้ เธอปรารถนาในตัวของเขาเหมือนกัน คืนนั้นเมื่อกลับไปที่บ้าน คอนนี่ก็ยังมีอาการใจลอยอยู่นะครับ จนเอ็ดก็เริ่มสังเกตเห็น เขาจึงถามไปว่า คอนนี่ คุณรักผมไหม คอนนี่ก็ตอบไปว่า แน่นอนอยู่แล้ว ฉันรักคุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเอ็ด แล้วคอนนี่ก็ได้มามองลูกแก้วหิมะลูกหนึ่ง เธอชอบลูกแก้วพวกนี้มาก เธอสะสมมันเอาไว้ ทุกครั้งที่เธอเขย่า แล้วจ้องดูเศษหิมะที่ปลิวอยู่ภายในนั้น มันทำให้เธอมีความสุข แล้วหลังจากวันนั้น คอนนี่ก็ได้ใช้ชีวิตแบบที่เธอไม่เคยทำมาก่อน คือหลังจากที่สามีออกไปทำงาน และลูกไปโรงเรียนแล้ว เธอก็จะเข้าเมืองไปใช้เวลากับพอลที่ห้องของเขา พอตกเย็นก็จะไปรับลูกที่โรงเรียน แล้วใช้ชีวิตกับครอบครัว ถ้าวันไหนไม่ได้ไปเจอพอล เธอก็จะโทรหาเขา แล้วโกหกเอ็ดเวิร์ดว่าโทรคุยกับเพื่อนอยู่ แล้วมีอยู่วันหนึ่งพอลก็ได้พาคอนนี่ออกจากห้องของเขา พาเธอออกมาดื่มกาแฟที่ร้านข้างนอก คอนนี่นั้นไม่ค่อยสบายใจเลย ที่ต้องออกมาข้างนอกด้วยกันกับพอลแบบนี้ เพราะเธอกลัวว่าคนที่รู้จักจะมาเห็น เธอได้แต่นั่งก้มหน้า เอามือปิดหน้าปิดตาไว้ตลอดเวลา แต่พอบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่เป็นอะไร แล้วเขาก็ได้จูบเธอที่กลางร้านนั้น พอดีก็มีคนที่รู้จักกับคอนนี่กำลังเช็คบิลอยู่ที่โต๊ะข้างๆ มองมาเห็นพอดีที่ทั้งคู่กำลังจูบกัน เขามองจนแน่ใจว่าเป็นคอนนี่จริงๆด้วย ที่บ้านขณะที่คอนนี่กำลังนอนแช่อ่างอาบน้ำอยู่นะครับ เอ็ดเวิร์ดก็ได้เดินเข้ามาแล้วถามว่ามีที่ว่างอีกที่หนึ่งไหม คอนนี่ก็บอกว่ามาสิ มาแช่อ่างน้ำด้วยกัน แต่พอเอ็ดเวิร์ดทำท่าทางเหมือนว่าอยากจะขอมีอะไรกับเธอ เธอก็บอกว่าวันนี้ฉันเหนื่อย แล้วก็หนาวแล้วด้วย เธอขอตัวไปนอนก่อน เอ็ดเวิร์ดก็เริ่มตังหงิดตังหงิดในใจแล้วว่า ภรรยาของเขาน่าจะมีอะไรปิดบัง เช้าวันต่อมา เอ็ดเวิร์ดก็ได้ชวนคอนนี่ไปทานข้าวกลางวันด้วยกัน แต่คอนนี่ก็ปฏิเสธ เธอบอกว่าวันนี้เธอมีธุระในเมืองต้องทำหลายอย่าง คงจะยุ่งทั้งวัน แล้วเอ็ดเวิร์ดก็ได้สังเกตเห็นว่า เธอมีเสื้อผ้าใหม่ รองเท้าใหม่ เขาเลยบอกว่าจะรอเธอแล้วเข้าเมืองไปพร้อมกันก็ได้ คอนนี่ก็ดูมีท่าทางลุกลี้ลุกลนนะครับ แล้วก็บอกเอ็ดเวิร์ดไปว่า เธอเพิ่งนึกได้ว่าตอนเที่ยงครึ่ง เธอมีนัดขัดผิวหน้าที่ร้านจอร์เจน่า ให้เอ็ดไปทำงานก่อนได้เลย กว่าเธอจะเสร็จก็อีกชั่วโมงกว่าๆเพราะยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเลย เอ็ดเวิร์ดเลยเดินเข้าไปหอมแก้มเธอ แล้วบอกว่าไม่เป็นไร ค่อยไปทานข้าวกลางวันกันวันหลังก็ได้ พอไปถึงที่ทำงาน เอ็ดเวิร์ดก็ได้บอกให้เลขาของเขาหาเบอร์ร้านเสริมสวยที่ชื่อว่าจอร์เจน่ามาให้ แล้วก็ได้โทรไปที่ร้านนั้น บอกกับทางร้านไปว่าจะโทรมายืนยันนัดตอนเที่ยงครึ่งจากลูกค้าที่ชื่อว่าคอนนี่ ทางร้านก็ตอบมาว่าวันนี้ตอนเที่ยงครึ่งไม่มีนัดของลูกค้าคนไหนเลยนะ แล้วก็บอกต่อไปว่าคอนนี่ไม่ได้มาใช้บริการที่ร้านนี้นานแล้วด้วย เที่ยงวันนั้นตอนที่คอนนี่กำลังเดินไปที่ด้านล่างของห้องพักของพอลนะครับ เธอก็ได้เจอกับเพื่อนของเธออีก2คน เพื่อนๆก็เลยชวนให้ไปนั่งกินกาแฟกันที่ตรงร้านหัวมุม เพราะว่าไม่ได้เจอกันมานานแล้ว คอนนี่ก็อยากจะปฏิเสธ แต่ว่าทนแรงตื้อของเพื่อนๆเธอไม่ไหว พอมาถึงที่ร้านกาแฟ คอนนี่ก็ได้ขอตัวไปโทรศัพท์บอกกับพอว่าเธอโดนเพื่อนพามาร้านกาแฟตรงหัวมุมถนน เธอบอกให้พอรอเธอก่อน เธอจะรีบปลีกตัวไปหาเขาให้เร็วที่สุด แล้วอยู่ๆพอก็เดินมาที่ร้านกาแฟนะครับ เขาเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วสั่งกาแฟ แต่สายตาของเขาก็มองไปที่โต๊ะที่สาวๆกำลังนั่งคุยกันอยู่ คอนนี่ก็มองไปที่พอลแล้วคิดว่าทำไมพอถึงชอบทำแบบนี้ เธอบอกให้เขารอที่ห้องก่อนแล้วจะรีบไปหา จากนั้นพอก็เดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังของร้านนะครับ คอนนี่ก็บอกเพื่อนๆว่าขอตัวไปเข้าห้องน้ำเหมือนกัน แล้วทั้งสองคนก็ได้สร้างความตื่นเต้น โดยมีอะไรกันในห้องน้ำนั่นเอง พอคอนนี่เดินกลับมาที่โต๊ะ เพื่อนๆยังแซวว่านึกว่าโดนเด็กหนุ่มคนนั้นลักพาตัวไปซะแล้ว เห็นเข้าห้องน้ำกันไปซะนานเลย คอนนี่ก็แกล้งตอบไปว่าเด็กหนุ่มคนไหนเหรอ เพื่อนๆเธอก็บอกว่าคนที่อยู่ที่เคาน์เตอร์เขาแอบเหล่มาทางโต๊ะนี้ด้วยนะ คอนนี่เลยหันกลับไปมองพอที่เคาน์เตอร์ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า การนอกใจสามีมันไม่ดีหรอก แรกๆจะคิดว่าเพื่อตัวเอง เริ่มต้นมันอาจจะใช่ แต่พอนานๆไปอาจจะมีคนรู้เรื่องเข้า หรือถ้าตกหลุมรักกันจริงๆ ครอบครัวก็จะแตกแยก ที่น่าสงสารที่สุดก็คงจะเป็นลูกๆ แล้วในที่สุดมันก็จะจบอย่างหายนะด้วยกันทุกฝ่าย เมื่อกลับมาถึงที่ห้องของพอลนะครับ คอนนี่ก็เลยได้คิดถึงคำพูดของเพื่อนๆที่ได้คุยกัน เธอเลยบอกกับพอลไปว่า เราน่าจะจบกันตอนนี้นะ เพื่อไม่ให้มีใครเจ็บปวดไปมากกว่านี้ แต่เมื่อโดนพอลลูบไล้ร่างกายเท่านั้น เธอก็บอกว่า ฉันอยากจะเบื่อคุณ แต่มันเป็นไปไม่ได้ คุณอยู่ในใจฉัน เป็นหนึ่งเดียวในความคิดของฉันตอนฉันตื่นขึ้นมา คุณอยู่ในสมองของฉันก่อนที่ฉันจะลืมตาด้วยซ้ำ ถ้าวันไหนที่ไม่รู้ว่าจะได้มาเจอคุณ ฉันจะกระวนกระวาย คิดหาข้ออ้างที่จะเข้ามาในเมืองเพื่อมาหาคุณ พอเลยถามไปว่า แล้ววันที่จะได้เจอกันล่ะ คอนนี่ก็ตอบไปว่า วันนั้นฉันจะสงบ แต่ว่าจะเกลียดตัวเอง มีอยู่วันหนึ่ง เอ็ดเวิร์ดได้มีปากเสียงกับลูกน้องของเขานะครับ ถึงขั้นไล่ลูกน้องคนนี้ออกจากบริษัทเลย เพราะว่าเอ็ดเวิร์ดเห็นว่าลูกน้องคนนี้ไปมีความสนิทกับบริษัทคู่แข่ง เขาให้เหตุผลว่าบริษัทเราทำงานกันแบบครอบครัว ถ้าคุณไม่มีความซื่อสัตย์กับครอบครัวแล้ว คุณก็ไม่ควรอยู่ในครอบครัวนี้ต่อไป ลูกน้องคนนั้นเลยบอกไปว่า ให้เอ็ดเวิร์ดกลับไปดูความซื่อสัตย์ในครอบครัวของตัวเองก่อน แล้วค่อยมาต่อว่าคนอื่น เพราะลูกน้องคนนี้คือคนที่อยู่ที่โต๊ะข้างๆ ที่เห็นคอนนี่จูบกับพอลในร้านกาแฟนั่นเอง เอ็ดเวิร์ดก็ได้แต่ยืนอึ้งไป เอ็ดเวิร์ดเลยได้นัดเพื่อนของเขาที่เป็นนักสืบมาเจอกันนะครับ เพื่อนนักสืบคนนี้มีชื่อว่าแฟรงค์ เอ็ดเวิร์ดก็บอกไปว่าอยากให้แฟรงค์สะกดรอยตามภรรยาของเขา ดูว่าเธอไปไหนไปเจอใครบ้าง และขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ คืนนั้นขณะกำลังทานอาหารค่ำที่บ้าน บรรยากาศในบ้านก็ดูเศร้าๆเหงาๆ แต่พอเอ็ดเวิร์ดบอกว่าพรุ่งนี้เขาต้องไปประชุมงานที่ต่างเมือง จะต้องไปค้างคืนหนึ่ง พอได้ฟังมันทำให้คอนนี่เริ่มมีชีวิตชีวา จนเอ็ดเวิร์ดก็สังเกตได้ รุ่งขึ้นพอเอ็ดเวิร์ดออกจากบ้านไป คอนนี่ก็เริ่มแต่งตัว วันนี้เธอใส่ชุดชั้นในตัวใหม่ ภายใต้ชุดเดรสสีดำเพื่อออกไปหาพอลนะครับ ขณะที่เอ็ดเวิร์ดนั่งประชุมอยู่ เขาก็ดูเหม่อลอย ไม่ค่อยสนใจเรื่องราวที่กำลังประชุม เพราะเขารู้ว่าคอนนี่คงแอบไปหาใครบางคน และวันนี้พอลและคอนนี่ก็ได้ร่วมรักกันในโรงภาพยนตร์ มันสร้างความตื่นเต้นให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมาก แต่ทว่าทุกๆการกระทำของทั้งคู่ก็ได้ถูกแฟรงค์ตามถ่ายภาพไว้ทั้งหมด เธออยู่กับพอลจนเลยเวลาไปรับชาลีที่โรงเรียน พอรู้ตัว เธอก็รีบวิ่งไปที่รถ มันก็มีใบสั่งติดอยู่ที่หน้ากระจกรถนะครับ เพราะว่าเธอได้จอดรถเกินเวลา พอมาถึงที่โรงเรียน เธอก็ได้ขอโทษชาลีที่แม่มารับลูกสายเกินไป แล้วแฟรงก์ก็ได้นำภาพถ่ายของคอนนี่กับพอลที่เขาได้ตามถ่ายเอาไว้มาให้กับเอ็ดเวิร์ดและบอกว่าผู้ชายในรูปชื่อพอลมาเทลและให้ที่อยู่กับเอ็ดเวิร์ดไป ส่วนใหญ่คอนนี่จะมาหาเขาตอนเที่ยงจะอยู่ด้วยกัน 2-3 ชั่วโมง นานๆครั้งถึงจะออกไปข้างนอกด้วยกัน วันหนึ่ง ขณะที่คอนนี่กำลังขับรถอยู่ เธอเห็นพอลกับสาวคนหนึ่งอยู่ข้างถนนนะครับกำลังจะเข้าไปในห้องสมุด เธอจึงรีบจอดรถแล้วตามเข้าไป เธอแอบมองเห็นทั้งคู่กำลังจูจีกัน ด้วยความโมโห คอนนี่เลยวิ่งเข้าไปทำร้ายพอลและจะทำร้ายสาวคนนั้น แต่พอลก็ได้ห้ามเอาไว้ ทั้งสองคนได้กลับมาที่ห้อง แล้วเริ่มมีปากเสียงกัน คอนนี่บอกไปว่า คุณมันคนโกหก ฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว มันจบแล้ว แล้วเธอก็เดินออกจากห้องมา แต่พอก็เดินตามไล่หลังออกมาด้วยเหมือนกัน แล้วรวบตัวเธอมากอด ถอดเสื้อของเธอออก แล้วทั้งสองคนก็ได้ร่วมรักกันตรงบันไดหน้าห้องของพอล แต่ครั้งนี้คอนนี่พยายามขัดขืน แต่ก็สู้แรงของพอลไม่ได้นะครับ เลยต้องปล่อยให้อารมณ์มันพาไป วันนั้นเอ็ดเวิร์ดก็ได้ไปเคาะที่ประตูห้องของพอล พอประตูเปิดออกมา เขาก็บอกว่ามาหาคนที่ชื่อว่าพอลมาเทล พอลจึงถามว่าคุณเป็นใครเหรอ เอ็ดเวิร์ดเลยบอกไปว่า เขาเป็นสามีของคอนนี่ ขอเข้าไปคุยหน่อยได้ไหม พอลก็ให้เขาเข้ามาในห้อง แล้วชายทั้งสองคนก็เริ่มคุยกัน เอ็ดเวิร์ดถามไปว่า คุณพบกับภรรยาผมได้ยังไง พอลก็บอกไปว่า วันนั้นลมมันแรง เธอหกล้ม เป็นแผลเลือดออก เอ็ดเวิร์ดก็พูดขึ้นมาว่า อ๋อ คุณนั่นเอง เอ็ดเวิร์ดได้มองไปรอบๆห้องนะครับ แล้วก็ถามไปว่า ที่นี่เป็นที่นัดเจอกันเหรอ หรือว่าออกไปข้างนอกด้วย พอก็ตอบไปว่า ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ห้องนี้ เอ็ดเวิร์ดจึงถามไปว่า รู้ไหม เราแต่งงานกันมา 11 ปีแล้ว มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่ง พอก็ตอบไปว่า รู้แล้ว คอนนี่เคยเล่าให้ฟัง เอ็ดเวิร์ดเลยบอกไปว่า ถ้ารู้แล้วทำไมยังทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น พอก็ได้แต่นิ่งเงียบไป แล้วเอ็ดเวิร์ดก็เดินไปรอบๆห้อง เดินไปที่ห้องนอน มองไปที่เตียง จนเขามองไปเห็นลูกแก้วหิมะลูกหนึ่ง พอก็พูดขึ้นว่า คอนนี่ซื้อให้เขาเป็นของขวัญ เอ็ดเวิร์ดก็ได้แต่พึมพำออกมา เธอไม่น่าทำอย่างนี้เลย เธอทำอย่างนี้ทำไม เธอไม่ได้ซื้อให้คุณ ลูกแก้วนี้ ผมเป็นคนให้เธอ แล้วเอ็ดเวิร์ดก็รู้สึกเสียใจ นั่งร้องไห้ ไม่เข้าใจว่าคอนนี่ทำแบบนี้ได้ยังไง แล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดนะครับ เหมือนจะไม่สบาย หายใจไม่ค่อยทัน จนพอเดินเข้ามาดูอาการใกล้ๆ แล้วทันใดนั้น เอ็ดเวิร์ดก็ได้เอาลูกแก้วทุบไปที่หัวของพอล2 ครั้ง จนทำให้พอลล้มลงกับพื้น เลือดไหลออกมาเต็มพื้นห้อง เขายังตกใจกับสิ่งที่ตัวเองเพิ่งทำลงไปเหมือนกัน เขาได้เข้าไปดูร่างของพอล แต่ก็พบว่าพอลได้ตายแล้ว เขาจึงรีบเอาผ้าห่มมาห่อศพของพอล แล้วเอาพรมปูพื้นมามัดอีกครั้งหนึ่ง ทำความสะอาดพื้นห้อง เช็ดรอยนิ้วมือตามที่ต่างๆในบ้าน และไม่ลืมที่จะเช็ดทำความสะอาดลูกแก้วหิมะลูกนั้นด้วย ขณะนั้นเองก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะครับ เป็นเสียงของคอนนี่ได้ฝากข้อความเอาไว้ว่า เธอต้องการจะจบเรื่องนี้ เธอทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอเบื่อกับการโกหก การทำร้ายครอบครัว หวังว่าพอลคงจะเข้าใจนะ หลังจากที่ทุกอย่างในห้องของพอลดูเรียบร้อยแล้ว เอ็ดเวิร์ดก็ได้ลากศพของพอลไปใส่ไว้ท้ายรถของเขา คืนนั้นพอคอนนี่หลับ เอ็ดเวิร์ดก็ได้ขับรถตรงไปยังบ่อขยะนะครับ พอมองว่าไม่มีใครอยู่ เขาก็ได้เอาศพของพอลออกมาทิ้ง จากนั้นก็เอารถไปเข้าเครื่องล้างอัตโนมัติ แล้วเขาก็ได้กลับไปนอนต่อที่บ้าน แต่เอ็ดเวิร์ดก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดี กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป มันคือการฆ่าคนตายเลย แม้ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม อยู่มาวันหนึ่งก็มีตำรวจมาที่บ้าน คอนนี่ก็ได้เข้าไปคุยด้วยนะครับ ทางตำรวจก็ถามว่ารู้จักกับพอลมาเทลหรือเปล่า เราพบชื่อของคุณกับเบอร์โทรของคุณอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา คอนนี่ก็เลยตอบไปว่ารู้จักกันแค่ผิวเผิน เพราะเคยจะซื้อขายหนังสือเก่าด้วยกัน ตำรวจก็เลยแจ้งว่า ตอนนี้พอลได้หายตัวไป ทางบ้านได้ออกมาแจ้งความ ภรรยาของพอลเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอลได้หายไปไหน ได้ยินแบบนั้น คอนนี่ก็อึ้งไปเลย เมื่อรู้ว่าพอลมีภรรยาอยู่แล้ว ตำรวจยังได้ถามอีกว่า ได้เจอกับพอลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เธอก็บอกไปว่าจำเวลาแน่นอนไม่ได้ เพราะมันนานมาแล้วที่ได้เจอกัน และแล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่รถกำจัดขยะได้พบกับห่อศพของพอลในบ่อขยะ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาหาเอ็ดเวิร์ดกับคอนนี่ที่บ้านอีกครั้ง ทางตำรวจก็ได้แจ้งว่า ตอนนี้พอลได้ตายแล้ว ถูกพบอยู่ในบ่อขยะ และได้ถามคอนนี่อีกว่าได้พบกับพอลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คอนนี่ก็บอกไปว่า เคยบอกไปแล้วเนี่ย ตำรวจเลยขอให้ระบุสถานที่ด้วย เธอก็เลยโกหกไปว่า น่าจะเคยเจอกันที่งานหาทุนให้กับโรงเรียนดนตรีแห่งหนึ่ง แล้วตำรวจก็หันมาถามเอ็ดเวิร์ดว่า คุณได้ไปด้วยไหม เอ็ดเวิร์ดก็ช่วยคอนนี่โกหกตอบไปว่า ครับ ผมไปด้วย ตำรวจก็เลยบอกว่าดี งั้นคุณก็อาจจะจำหน้าของพอลมาเทลได้ พร้อมกับส่งรูปของพอลให้เอ็ดเวิร์ดดู แต่เอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าจำเขาไม่ได้ อาจจะแค่เคยเห็นกันผ่านๆ แล้วตำรวจก็ถามคอนนี่ไปว่า คุณเคยไปที่ห้องของพอลมาเทลไหม คอนนี่ก็รีบปฏิเสธไปทันทีเลยว่าไม่เคยไป เธอแค่รู้จักกับเขา แค่ผิวเผินเท่านั้น ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าพอลมีเบอร์โทรของเธอได้ยังไง ตำรวจเลยบอกไปว่า คุณมีใบสั่งด้านล่างห้องพักของพอลเมื่อ4 อาทิตย์ก่อน คอนนี่เลยรีบตอบไปว่า อ๋อใช่ เธอเคยไปกินกาแฟกับเพื่อนๆของเธอ2 คนที่ร้านกาแฟแถวๆนั้น แล้วเอ็ดเวิร์ดก็รีบพูดตัดบทไปว่า พอแค่นี้ก่อนละกันนะ เราได้ให้ข้อมูลคุณไปหมดแล้ว ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะติดต่อกลับไป วันหนึ่ง คอนนี่ได้เอาเสื้อของเอ็ดเวิร์ดมาซักแห้งนะครับ และพบว่าในกระเป๋าเสื้อมีห่อเอกสารบางอย่าง พอเปิดดูเธอก็ตกใจมาก เพราะมันเป็นรูปถ่ายของเธอกับพอลที่ถูกตามถ่ายเอาไว้ ตอนนี้คอนนี่รู้แล้วว่าเอ็ดเวิร์ดได้รู้เรื่องระหว่างเธอกับพอลมานานแล้ว นั่นมันทำให้หัวใจของเธอแทบสลาย คืนนี้ที่บ้านจะมีเพื่อนๆมาร่วมทานอาหารค่ำด้วยนะครับ ขณะกำลังเตรียมอาหารกันอยู่ คอนนี่อยากจะสารภาพเรื่องกับเอ็ดเวิร์ด แต่เธอก็ไม่กล้า พอทานอาหารค่ำกันแล้ว เพื่อนๆก็มานั่งคุยกันนะครับ มีเพื่อนคนหนึ่งไปหยิบลูกแก้วหิมะที่คอนนี่สะสมเอาไว้ออกมาดู มันทำให้คอนนี่เห็นลูกแก้วหิมะ ลูกที่เธอเคยให้พอไปแล้ว กลับมาอยู่ที่บ้านของเธออีกครั้ง เธอจึงรู้ว่าเอ็ดเวิร์ดก็เคยไปที่ห้องของพอลเหมือนกัน เอ็ดเวิร์ดกับคอนนี่ต่างมองหน้ากัน พอเพื่อนๆกลับไปหมดแล้ว ทั้งสองคนก็ได้มาคุยกัน คอนนี่ก็ถามไปว่า เอ็ดเวิร์ดมันเกิดอะไรขึ้น คุณทำร้ายเขาเหรอ บอกฉันมาสิว่าคุณทำอะไร เอ็ดเวิร์ดก็ตอบไปว่า ไม่ คุณต่างหากที่ต้องบอกผมว่าคุณทำอะไร คุณนอนกับเขา ซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณโกหกผม ผมทำทุกอย่าง ผมให้ทุกอย่างกับครอบครัวนี้ แล้วคุณทำยังไง คุณโยนมันทิ้งทั้งหมด เหมือนมันไม่มีความหมาย เพื่ออะไร เพื่อไปนอนกับเด็กคนนั้นเหรอ คุณคิดว่าผมไม่รู้เรื่องเหรอ ผมรู้ตั้งแต่วันแรกแล้ว เพราะผมรู้จักคุณดี คอนนี่ ผมไม่ได้อยากฆ่าเขา แต่ผมอยากจะฆ่าคุณ แล้วเอ็ดเวิร์ดก็ได้ร้องไห้ออกมา ตอนนี้ระยะห่างระหว่างเอ็ดเวิร์ดกับคอนนี่เริ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่ามีชาลีที่คอยมาคุยกับแม่ มาเล่นเปียโนกับพ่อ แล้วคอนนี่ก็ได้ไปเจอซองจดหมายเล็กๆซองหนึ่งที่ซ่อนอยู่ด้านในของลูกบอลหิมะ เอ็ดเวิร์ดเขียนไว้ว่า คอนนี่ ถ้าคุณเจอซองจดหมายนี้ อย่าเพิ่งเปิดอ่านจนกว่าจะครบรอบ 25 ปีที่เราอยู่ด้วยกัน แต่คอนนี่ไม่รอแล้ว เธอเปิดซองออกมา มันก็เป็นรูปถ่ายพ่อแม่ลูกที่เคยถ่ายไว้ด้วยกันตอนที่ชาลียังเล็กๆอยู่ และด้านหลังรูปนั้นมีข้อความว่า แด่ภรรยาแสนสวย ส่วนที่ดีที่สุดของทุกวัน แล้วทั้งสองคนก็ได้มองตากัน คอนนี่ก็ได้มาเผารูปถ่ายของเธอกับพอลทิ้ง และนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันแรก วันที่เธอหกล้ม ถ้าวันนั้นเธอไม่ขึ้นไปล้างแผลที่ห้องของเขา แล้วรีบเรียกรถแท็กซี่กลับบ้าน เรื่องทั้งหมดก็คงจะไม่เกิดขึ้น แล้วเอ็ดเวิร์ดก็เดินมาบอกกับเธอว่า เขาจะไปมอบตัว แต่คอนนี่ได้ห้ามเอาไว้ บอกว่าเราต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยกัน เราจะผ่านมันไปทีละวัน จะไม่มีใครรู้ และเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ